ย้าย มีความหมายกับคนราศีมิถุน ตอนนี้ดวงดีดวงถูกหวยถูกรีดด้วย ดวงดีตอนนี้คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรลุยได้ไม่ต้องกังวล เสาก็คือความเหนื่อยจากหน้าที่การงานจากกิจการนี่คือกรรมเก่าเรานะดูกรรมใหม่เราเป็นยังไงว่ากรรมใหม่ดูหยิบไพ่ดู
คือราหูย้ายนี่หนูไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกชีวิตดีแล้ว
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่อาทิตย์เราอยู่ ราศี มิถุนลัคนาเราอยู่ราศีพิจิก ลัคนามาอยู่พิจิกไปไหว้พระนอนหน่อยก็ดี แต่ดาวเสาร์อยู่พวกการเงินเรา ไหว้พระนอนขอพรพระนั่งดวงจากร้ายกลายเป็นดีเดี๋ยวหยิบไพ่ยิปซีดูอีกทีนึงถ้ามีเวลานะ มีเวลาไปไหว้พระเสาร์เข้าเฝ้าพระนอนขอพรพระนั่งวัดถ้ำสติเพราะว่าจะมีพระเสาร์อยู่เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเสาร์อยู่พวกการเงินเรานะคือการเงินการงานกิจการ คือดาวเสาร์นี่คือความเหนื่อยจากธุรกิจกิจการงานการเริ่มต้นลุยเลยลุยแล้วดีแต่ให้ไปไหว้พระนอนไว้หน่อยเพราะว่าพระนอนเนี่ยปางโปรดอสุรินทราวเพราะราหูเล็งลัคนาเรา ราหูเล็งลัคนาเล็งดวงชะตาเราแต่ราหูคือความโลภ ความลุ่มหลงความมัวเมาความอยากได้อยากดี หรือว่าธุรกิจการงานเนี่ยคือราหูเนี่ยจะเด่นมากเดี๋ยวต่างวางไว้ไพ่ดีไพ่เราจะเช็คดวงชะตาเราอ่ะ ตอนนี้เลข8คือดาวจรก็คือเทพราหู นี่คือคำนวณดวงดาวมาปุ๊บ เมื่อวันที่10ย้ายชุบเข้ามาเล็งลัคนาไปอยู่วินาศกับอาทิตย์เรา วินาศกับ อาทิตย์ก็คือธุรกิจการเงินการงานนี่แหละคือสิ่งอะไรที่มันจะทำให้เสียเรื่องการเงินการงานอะไรพวกนี้คือทำไม่ได้ แต่ดาวเสาร์คือคู่ค้าขายอยู่พบการเงิน การเงินการงานเนี่ยกิจการของเราลุยได้เหนื่อยแล้วก็คือมั่นคงต้องที่จะเปลี่ยนแปลงตอนนี้คนอาทิตย์อยู่ราศี มิถุนนะดวงดี เสี่ยงโชคได้อีกต่างหาก
ราศีมิถุน
อาทิตย์เราอาทิตย์ คือวันเกิดเวลาโหรหมอดูเขาจะดูสองอย่างบวกกัน นี่แหละคือถึงอยากจะให้ มาคำนวณมาผูกดวงดูจริงๆคือลำพังเราจะไปดูอ่ะไปดูแต่อ่านหนังสือพิมพ์คือเขาก็จะเอาแค่วันเดือนปีเกิดเท่านั้นแหละ เขาจะไม่คำนวณดูเวลาตกฟากเรา
เนี่ยหนูต้องมาเนี่ย
ใช่เราถึงมาหยิบไพ่อีกทีหนึ่งทำไมถึงจะดูดวงสองอย่างประกอบกันเพราะ เรื่องมันว่าก็คือที่เปิดดวงชะตานะ คือทำศาสตร์สองอย่างเนี่ยเข้ามารวมกันคือ ตำราพื้นฐานของ12ราศีบวกกับไพ่ยิปซีเข้ามารวมกันสำหรับคนบางคนจำวันปีเกิดไม่ได้ ถึงได้เปิดดวงให้แล้วก็ทำแผ่นดวงให้แล้วก็ ดูได้ทั้งสองอย่างอย่างน้อยกรรมเก่าของเราบางคนที่จำเวลาเกิดไม่แน่ชัดอะไรพวกนี้อย่างน้อยเรามาได้สัมผัสไพ่ดู มันจะ มั่นใจ ดู อาทิตย์เราอยู่ราศีมิถุนบุญเก่าเราหมดทุกข์ตนุเหตุการณ์ปัจจุบันจากนี้ไปดวงชะตาเราเป็นไงใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ครับ เนี่ยไพ่ราชินีทำไปเถอะ ไพ่ The Empress เจ้าของธุรกิจการงานงานการอาหารการกินอุปโภคทำธุรกิจส่งออก ต่างชาติต่างแดนก็ยังดีเพราะไพ่แบบนี้ไพ่แห่งความมั่นคงสตรีคนไหนที่ หวังอะไรไว้คือประสบความสำเร็จลุยตอนนี้ เพราะว่าThe Empress ก็คือความเป็นแม่ความเป็นภรรยาความเป็น มารดาหรือความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยเหมือนกับพระราชินีความสุขความสำเร็จตนุกระดุมพระดูการเงิน เงินในพระฤาษีนะมันเป็นความหมายแห่งการเรียนรู้การศึกษา บางทีเงินทองเราที่จะได้มาเราต้อง อย่างเราจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือทำกิจการอะไรพวกนี้เราก็ต้องเรียนรู้กับธุรกิจการของเรา มันเป็นการศึกษาการเรียนรู้การเพิ่มเติมต่อเติมอะไรเข้ามาใหม่ๆแต่บางทีเงินทองมันอาจจะหยุดนิ่งไม่ไหวติงอยู่มากมันเหมือนกับที่เราจะไปลงทุนน่ะ มันก็เอาเวลาไปเรียนไปศึกษาเพราะว่าภายในนี้คือการศึกษาการเรียนหาความรู้เพิ่มเติมความสุขความสำเร็จเป็นของเราตนุกดุมพะสาชะ สาชะ The Star The Star คือการเดินทางเพื่อนฝูงหรือ การรุ่งโรจน์รุ่งเรืองการมีชื่อเสียงธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งการปลูกสร้างการต่อเติมบางทีเราก็จะขับย้ายโรงงานกิจการอะไรพวกเนี้ยเพราะเดินตามไพ่แห่งความสำเร็จความสุข ความมั่นคงตนุกดุมพะสาชะพันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัย บ้านที่อยู่ที่อาศัยหรือพันธุก็คือบางทีที่การงานเราด้วยนะเพราะว่าพันธุหมายถึงที่ทำงาน บ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่หรือรถยนต์มันเป็นความหมายความหลุดพ้นความสำเร็จเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายแห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งดวงจากร้ายกลายเป็นดีเนี่ยตอนนี้คนลัคนาราศีมิถุนหรือคนราศีมิถุนตอนเนี้ยดวงชะตาเราบุญเก่าดาว ราหูย้ายออกลุย เปลี่ยนแปลงขยับขยายโรงงานตนุกดุมพะสาชะพันธุปุตตะ โครงการโปรเจกต์ลูกหลานบริวาร ปุตตะโครงการหรือโปรเจกต์ ลูกน้องบริวารเนี่ยคือปุตตะ ก็ มันก็จะมีปัญหาให้เราเครียดให้เรากังวลอยู่บ้างนะคนเราเมื่อมีธุรกิจการงานอะไรพวกนี้มันก็ต้องมีปัญหามีเรื่องธรรมดาให้หงุดหงิดงุนง่านใจอะไรพวกนี้หรือบางครั้งการที่คอยแทงข้างหลังหรือบางครั้งอาจจะ ไม่มีความจริงใจอยู่มากแต่คนเรา ไม่มีใครที่มัน
ไม่เจอ
ไม่เจอหรอกมีลูกน้องก็ต้องมีคนไหนมีต้องมีคนเดียวคนหนึ่งบ้างแหละที่มัน ลอกงูลอกทางหรือไม่อยู่แต่เราก็ควบคุมดีๆเพราะไพ่ขึ้นมาเรามันเป็นความสำเร็จแล้วมันต้องเจอจะให้มันราบรื่นเป็นไปไม่มี ตนุกดุมพะสาชะพันธุปุตตะอาริศัตรูศัตรูเราสิ
ตัวเยอะเลย
ศัตรูไม่ใช่ดิไม่ใช่นะไพ่ใบนี้ศัตรูก็คือตัวเราเองมันเป็นคำพูดนะ เพราะควีนถือไม้เท้าเนี่ยไม้เท้าคือการงานเจ้าของกิจการนะ แต่มันไพ่ใบนี้คือจะบอกว่าเป็นไพ่แห่งการพูดการเจรจาไพ่ซึ่งได้มาจากการพูดบางครั้งเป็นแม่ค้าปากหมาพูดตรงไปตรงมาก็เป็นการถูกต้องนะเพราะไพ่นี้ไพ่แห่งความสำเร็จถึงตัวเราเองจะ มีธุรกิจการงานอะไรพวกนี้คือมันเป็นมีตำแหน่งของเรามันเป็นความหมายแห่งการ ไม่อยากจะหยุดนิ่งอยากไปโน่นไปนี่ทำธุรกิจก็อยากจะลุยอะไรพวกเนี้ยมันก็ดีเพราะเจ้าของกิจการควีนก็คือสตรี ไม้เท้าคือการงานเป็นเจ้าของกิจการนั่งอยู่บนหลังความสำเร็จเป็นของเราเนี่ยคือดีอาริก็คือตัวเราเองตนุกดุมะสัทธะพันธุปุตตะอาริปัตตนิ ดูคู่รักคู่ครอง คู่รักคู่ครองถ้าไม่มีก็ดีเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายแห่ง มันดาบก็คืออุปสรรคหรือบางครั้งทำให้มันมีความคิดขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งการมีทิฏฐิซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยู่คนเดียวได้หรือทำธุรกิจคนเดียวได้ ก็จะเป็นที่ดีถึงมีเราก็อยู่กันเป็นฐานะเพื่อนฝูงเพราะว่าไพ่ ห้าดาบเนี่ยมันมีความหมายถ้ามีแล้วมันคือส่วนมากก็จะชอบเอามีทิฏฐิซึ่งกันและกันเอาชนะกันอ่ะแต่มันก็ไม่เลวร้ายอะไรมั้งนะปราบ คู่ครองใครมีคู่ครองส่วนมากว่าลิ้นกับฟันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์มนาอันนี้คือตำแหน่งคู่ครอง ตนุกดุมพะสัทธะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนของเราเพียงเราอย่าไปคิดมาก เปิดใจยอมรับ สิ่งใหม่ๆมาเทวดาให้เรารีบไขว่คว้าเพราะว่าไพ่สี่ถ้วยถ้วยคือดวงชะตาเราทั้งโอกาสมาเทวดาให้หรือบางครั้งสิ่งที่จะเป็นไปก็คืออาหารการกินอุปโภคบริโภคทำแล้วประสบความสำเร็จทำแล้วดี ธุรกิจการดีแต่เรากอดอกเราคิดมากไตร่ตรองมาก จงให้คิดไวทำไวอย่าไปไตร่ตรองมากเพราะว่าไพ่วันนี้ถ้าเราเลือกมากเดี๋ยวมันจะได้แล่ แต่ดวงชะตาเราดีแล้วเปิดดวงแล้วดวงดีลุยตนุกดุมะยะทะมันทุปุตตะอาริปัตนิมนะสุภะ ความสุขความเด็ดความสมหวังไพ่สุภะไพ่ The Lover The Lover เป็นไพ่ที่ดีนะสำหรับการมีเสน่ห์ เป็นไพ่แห่งการติดต่อประสานงานประชาสัมพันธ์ธุรกิจนั้นก็คือมีคนเข้ามาเกื้อกูลเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำแล้วก็คือมีลูกค้ามีบริวารหรือมีคนให้ความรักความผูกพันเราอย่างดีดูการงาน การงานเศรษฐีเงินล้านธุรกิจการงานมั่นคงเนี่ยลุยเลยไพ่10เหรียญขึ้นมาเหตุการณ์ปัจจุบันถ้าถามว่านะ ถ้าอันนี้คือไพ่ยิปซีเนี่ยคือจะเปิดดวงให้ระยะ1ปีแต่เรามาดูดวงช่วงครึ่งปีหลังก็คือบวกหน้าหลังอย่างละ6เดือนก็คือ จะบวกปีหน้าด้วยแล้วก็ ปลายปีนี้ด้วย มกรากุมภาปีนี้นะมกรากุมภามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาในดวงชะตาเราดีนะไพ่ใบนี้ถูกหวยถูกรี่ปุบปับฉับไวนะกิจการเงินทองได้มาแบบ สามารถที่จะมีบ้านมีอสังหาริมทรัพย์กิจการมั่นคงนะไพ่10เหรียญขึ้นมาตุลาเนี่ย ดูโชคลาภ โชคลาภระวังเรื่องสุขภาพร่างกายเท่านั้นแหละ เพราะว่าบางทีโชคลาภเราก็คือหยุดนิ่งไม่ไหวติงอันนี้คือจะดูเรื่องโชคลาภแต่12ราศีโชคลาภมีแต่ไพ่24ขึ้นมาคือกรรมใหม่ของเราบางทีโชคลาภเราก็เอาพอเหมาะพอควรอย่าไปหวังมากได้มาจากการงานดีที่สุด คือโชคลาภให้มาจากการงานจากการค้าขายจากธุรกิจ บางทีเราอย่าไปเสี่ยงมากแล้วก็ทำเดี๋ยวมันก็ทำให้มันเจ็บป่วยแต่ระวังเรื่องเจ็บ ป่วยด้วยเพราะว่าไพ่วันนี้คือโรคภูมิแพ้แพ้อากาศหรือบางที โรค การที่เราเจออากาศอะไรพวกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นไปได้ก็ระมัดระวังไว้เพราะว่าโชคลาภมันก็คือ สุขภาพร่างกายไม่ดีดู วินาศนะ ดวงชะตาเราเนี่ยทำไปเถอะธันวาก็ยิ่งดีใหญ่เลย เพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยใครที่จะดูดวงเหตุการณ์ปัจจุบันนั้นถ้ามีไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมา ช่วงที่เหตุการณ์ปัจจุบันสามารถที่จะมีกิจการขนาดใหญ่เดินชะตาปลูกสร้าง10เหรียญเศรษฐีเงินล้านคิงถือเหรียญกับเจ้าสัว เป็นความแห่งความมั่นคงลุยดู บทสรุป ชีวิตคนเรามันก็เรื่องธรรมดามีคนนินทาคนคอยใส่ร้ายป้ายสีเพราะบทสรุปของเรามันเป็นไพ่ดาบเด็กถือดาบก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง เข้มแข็งต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเองบางครั้งเจอคนนินทาคนใส่ร้ายป้ายสีอย่าไปคิดมากเพราะไพ่เหตุการณ์ปัจจุบันขึ้นมาดีแล้วก็จะไปดู ปีหน้าให้ด้วยคือมกราคือความสำเร็จ ธันวาปีนี้ดีคิงดีก็คือความสำเร็จมกราคือความมกราปีหน้าความมั่นคงมกรากุมภาปีหน้าคือการศึกษามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎามันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายเป็นไพ่ที่ดีก็อาจจะมีชีวิตคนเราก็มีปัญหาเรื่องธรรมดาแค่เต็มที่ก็5ดาบ ลุยที่จะทำอะไรลุยอย่าไปคิดมากมีอะไรถามเพิ่มเติม
พอดีว่าหนูอยากจะได้เงินจ้างออกหนูจะได้ไหมอ่ะ
ถ้าถามว่าได้นะ เพราะว่าไพ่10เหรียญขึ้นมาได้นะบางทีมัน เป็นไพ่เกี่ยวกับนะ แต่จริงๆอ่ะบางครั้งถ้าเรา ไม่ต้องไปหวังมากหรอก เราออกมาทำธุรกิจกิจการเราเถอะ
โหหนูอยากได้เงินหนูนั้นรอ อ่ะเขาก็ บอกว่าเดือนหน้าจะมีจ้างออกแต่เขาก็ไม่พูดว่าใคร
เขาก็เสียดายเรา
หนู หนูดูได้ไหมหนูดูได้ไหมเปิดไพ่ถามเลยได้ไหม
แต่ไพ่ของเรามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะแต่อยากจะให้หยิบ3ใบก็ได้ไม่เป็นไรลองหยิบ3ใบอีกทีนึง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ว่ามันเป็นยังไงแต่ไพ่คือตอนเนี้ย ถึงเราไม่คิดจะออกไม่อะไรนะถึงเราไม่ได้ออกเมื่อไหร่เราก็ทำธุรกิจเพิ่มเติมไว้เพราะโอกาสมาชีวิตเรามันจะเริ่มสิ่งใหม่ๆ10เหรียญขึ้นมาไพ่คิงถือเหรียญขึ้นมาดี นะลุย4 4 5 16 47 48 49เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ แต่40ถึง43เป็นไพ่แห่งงานเลี้ยงงานนั้นถันความสุขความเด็ดแต่อาจจะมีปัญหาการขัดแย้ง4 4 4 5 16เพราะว่าเราก็46ปีกับ2เดือน47 48 49เป็นไพ่ที่ดีคิงคือพ่อค้าวานิชธุรกิจ Import Export ซื้อไปขายมาพ่อค้า เนี่ย คิงถือเหรียญคิงถือถ้วย ช่วงตีไวเราก็ดีช่วงอายุช่วงอนาคตโอเคช่วงเนี้ยดวงเราคิดจะทำอะไรลุยออกมาลุยทำได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวให้หยิบไพ่3ใบดูนะเพราะว่าปกติไพ่3ใบเนี่ย คือจะไม่ให้หยิบเท่าไหร่หรอก เพราะอันนี้เราถือว่าเรามาเช็คประจำ เราจะทำธุรกิจอะไรเราก็จะมาเช็คดวงเช็คอะไรประจำ เพราะว่าไพ่ยิปซีส่วนมากก็จะไม่ให้ดูบ่อยเพราะว่า เราก็เป็นคนที่อยากจะเช็คเพื่อจะทำมาค้าขายทำธุรกิจเดี๋ยวหยิบไพ่3ใบดูว่าเป็นยังไง โอเค ใบแรกถามลาย ใบสองถามลาย ใบสามถามอะไร ใบแรก เราจะถามอะไร
เออหนูจะได้เงินจ้างออกไหมคะ
โอเคอ่ะ <laughs> ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่พระสังฆราชนะคือมันก็คือได้แต่มันไม่ได้ดังที่เราหวังอ่ะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันจะได้จาก ความรู้หรือจากการงานเรามากกว่า เราคงไม่ต้องไปหวังมากว่าไพ่ขึ้นมาดีคือเราก็จะ ไปหวังที่ว่าจะได้เยอะอะไรพวกนี้หรอกมันก็ได้มาอยู่บ้างแต่มันก็คือ มันก็ได้มาแค่ พอตามอายุงานอะไรพวกนี้มันก็ไม่เลวร้ายเป็นไพ่ที่ดีของผู้ใหญ่ให้ไม่มีปัญหาหรอกมันก็ไม่ได้แบบให้เราดังถูกใจที่ได้ก้อนใหญ่ๆอะไรพวกนี้ที่มาลงทุนอะไรพวกนี้
อืมอืม
แต่เราก็ได้มันคือออกมาว่าไม่มีปัญหาหรอกก็เนี่ย ใบที่สองถาม
จะเปิดร้านหุ้นกับเพื่อนทำร้านขนมจีน
อ๋อทำร้านขนมจีนเกี่ยวกับอาหารล
อาหารขนมจีนบุฟเฟ่อาหารเช้า
องดูนะ
ไม่ดี
ไม่ดี <laughs> ก็อยากจะให้เพราะว่าจริงๆอะถ้าเราทำคนเดียวได้ดีนะต้อง นั่นนะเพราะว่าไพ่วันนี้บางทีนานๆไปมันก็จะมีปัญหาทำให้
หนูคิดอยู่แล้วอะ อืม
เคืองใจกันหรือขัดใจกันอะไรพวกนี้ถ้าเขาอยากจะหุ้นอยากอะไรก็
อืมอืม
บอกว่าไม่จำเป็นก็คือไม่ต้องหุ้นหรอกทำคนเดียวได้แต่เพราะดวงชะตาเรามันดีอยู่แล้วเกิดเราไปดึงดวงเขาดึงเขามาด้วยอะไรพวกนี้มันเลยทำให้มันเหนื่อยทำให้ท้อ
อืม อืมอืม
ไม่ต้องไปนะ
อันนี้ส่งออกค่ะ
เอาโอเคนะ ดีเลยนะเป็นการเริ่มต้นเป็นไพ่ที่ดีนะหนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะ แต่เทวดาให้โอกาสทำธุรกิจเราขายออนไลน์ธุรกิจ import export อะไรพวกนี้หรือพวกโลจิสติกทำไป อันนี้ก็ไม่ได้เสียนะไอ้ที่เราคิดจะออกจากบริษัทมา ลงทุนมาทำธุรกิจตัวเองเนี่ยแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีบางทีออกมาก็ อย่างน้อยอ่ะมันก็จะมีผู้ใหญ่ให้ความรู้ให้ความศึกษาให้การเรียนรู้ ให้ที่ปรึกษาเราได้ ไพ่ขึ้นมาดีลุยเลยอย่าไปคิดมากไตร่ตรองมากได้เท่าไหร่
รอเงินเรารอเงินเรา
แล้ว ไม่คือจริงๆเรา มันก็ไม่เลวร้ายหรอกยื่นไปเขาก็อาจจะพิจารณาเพราะไพ่วันนี้คือการพิจารณาการวิเคราะห์นะ ที่เราอยู่กับเขามาที่ ทำงานกับเขามาอะไรพวกเนี้ย เขาก็ต้องพิจารณาอย่างนั้นแล้วก็เราก็ไม่เสียความรู้สึกหรอกมันก็ได้มา ได้เพราะว่าไพ่วันนี้
แต่อันเนี้ยหนูเริ่มทำบ้างแล้ว เอออันนี้คือทำด้วยตัวเองอะค่ะก็เริ่มทำแต่นี้พอดีเขา
ขอ
เออเขาเห็นทำเลเขาก็ เงินเขาน้อยเขาอยากจะให้เราช่วยหุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องดึงเข้ามาหุ้นหรอกเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
อืม
เราก็อึดอัดใจอีกต่างหากเพราะว่าไพ่ใบนี้สามดาบทิ่มแทงหัวใจคือคนทำธุรกิจนี่นะสังเกตเวลามาหยิบไพ่ดู จะทำหุ้นน้อยคนที่จะ มีไพ่
ไม่มีปัญหา
น้อยคนที่จะได้ไพ่สองถ้วยนะ น้อยคนที่ได้ไพ่สองถ้วยคือคู่ธุรกิจหรือไม้สองถ้วยสองไม้เท้าน้อยคนนะ นานๆไปมันก็มีปัญหานี่ขนาดเราถามโดยตรงนะไพ่สามดาบยังขึ้นมาเลยไม่อยากจะให้ ใจอ่อน
อืม
ไม่ต้อง ใจเมตตามาก คือคนเราบางครั้งโอกาสที่เราไม่ให้เขาไปต่อสู้เรียนรู้ด้วยเขาเองมันเป็นสิ่งที่ดี เหมือนกับชีวิตเขาต้องได้ไปเรียนรู้ด้วยเองเข้มแข็งด้วยตัวเอง คือ การศึกษาชีวิตคนหรือการดูดวงมาเนี่ยจะบอกทุกคนว่านะ ชีวิตคนเราอย่าไปหวังพึ่งคนถ้าหวังพึ่งคนชีวิตจนตลอดไป หวังพึ่งตัวเองลำแข้งตัวเองได้เมื่อไหร่นะ แก่งเข้มแข็งเงินที่เราหาได้มาจากหยาดเหงื่อกายนั่นแหละดีที่สุด ยิ่งเราจะไปดึงคนเขามา เพื่อนหรือคนที่รู้จักเขาอยากจะมาหุ้นส่วนเราสงสารเขาเนาะอยากจะให้เขามีธุรกิจด้วยกันแต่จะช่วยกันทำงานไอ้ความคิดเราก็คิดขนาดนั้นแต่นานๆไปนะเกิดธุรกิจดีเลยดีเดี๋ยวก็มีปัญหาธุรกิจไม่ดีหรือธุรกิจมีปัญหามันก็ฆ่าเราเนี่ย เป็นไปได้อย่า แต่ลูกน้องมันเต็มที่ก็คือ วุ่นวาย มันก็ตำแหน่งไพ่ขึ้นตำแหน่งเดียวกับลูกน้องด้วยคน
อืม
นั้นด้วยใบเดียวกันเลยเพราะฉะนั้น ให้เอาดูไว้ถ้าจะใจอ่อนก็จำไว้ อัดเสียงไว้จำไว้ดูไพ่ตัวเองอะ เลื่อนดู ถ้าเขาจะ ขอหุ้นส่วนนะ เอาตัวเองเนี่ยแหละเอาชีวิตตัวเองเนี่ยดีที่สุด ดีไพ่ขึ้นมาดีลุย